สวัสดีครับ บรรยากาศตอน เก้าโมงครึ่งนะครับ ของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ประชาชนเริ่มทยอย กันเข้ามาชมบารมีของพ่อพลายเอกชัยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญคนไทยทุกหมู่เหล่านะครับ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์นะครับ ในการร่วมกันถวายช้างสำคัญ หรือว่าช้างเผือกนะครับ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นสิ่งคู่พระบารมี ให้ดังกึกก้องไปทั่วโลก ให้ประชาชนทั้งโลกได้รับรู้ถึงพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทรงมีช้างเผือกสำคัญนะครับ หรือว่าช้างสำคัญที่มีคชลักษณ์เจ็ดประการ ซึ่งพ่อพลายเอกชัยมีคชลักษณ์ที่เกินจากเจ็ดประการในหลายประการนะครับ ในช้างทั่วไปที่ไม่มีนะครับ แต่มีอยู่ในตัวขององค์พ่อพลายเอกชัย ก็ขอเชิญคนไทยนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ท่านพ่อพลายเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นระวังสมโภชในเวลานี้ก็เป็นเวลาของประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ที่สามารถที่จะมาสัมผัสใกล้ชิดมาเห็นด้วยตานะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ให้เป็นเกียรติประวัติแก่ครอบครัว แก่วงตระกูลนะครับ ให้มีรูปติดอยู่ที่บ้าน เหมือนที่เรามีรูปบุคคลสำคัญอันเป็นที่รักของคนในครอบครัวนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ มีเวลาอีกไม่เยอะมากนะครับ ที่ประชาชนชาวไทยนะครับ จะได้สัมผัสนะครับ อย่างใกล้ชิดแบบนี้นะครับ ก็ขอเชิญนะครับที่ตำบลห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ท่านสามารถหาข้อมูลใน TikTok YouTube นะครับ ใน Facebook ต่างๆนะครับ เพื่อมาชมพ่อพลายเอกชัยได้นะครับ ก็คณะผู้ดูแลพ่อพลายเอกชัยเนี่ยก็ขอเรียนเชิญนะครับ พ่อพลายเอกชัย เอ่อ ขอเรียนเชิญประชาชนมาชมพ่อพลายเอกชัยในครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณคนไทยที่ร่วมกันอุดหนุนสินค้าต่างๆนะครับ ของที่ระลึกเกี่ยวกับพ่อพลายนะครับ รายได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนำมาดูแลเป็นค่าการจัดการ ค่าพนักงาน ค่าดูแล ค่าหญ้าพ่อพลายเอกชัย ค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายจะสูงมากนะครับ อย่างปัจจุบันเนี้ยค่าเต็นท์ก็เข้าสู่เดือนที่สองนะครับ เดือนที่สองเนี่ยต้องขอขอบพระคุณนะครับ เจ้าของเต็นท์นะครับมีส่วนลดให้ ห้าพัน บาทนะครับ เหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการผ่อนชำระไปแล้วนะครับ เป็นจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับ ยังคงเหลือคงค้างอีก สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หากท่านใดมีจิตศรัทธาก็เรียนเชิญครับ ตามกำลังมากน้อยนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ก็ เพื่อพ่อพลายเอกชัยนะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเพื่อกำลังใจของผู้ที่สร้างศูนย์รักช้างช้างทองคำช่วยเหลือช้างมา สิบหก ปี ทางศูนย์รักช้างช้างทองคำไม่ได้เคยเปิดรับบริจาคใดๆมาก่อนหน้านี้ และเราไม่ได้มีมูลนิธิอย่าง มีหลายท่านกล่าวหานะครับ เราทำบนพื้นฐานของความเป็นไปได้ แล้วก็ยังประโยชน์ซึ่งช้างมาเป็นระยะเวลา สิบหก ปีนะครับ ไม่เคยนำช้างไปแห่ ไปทัวร์หรือแสดงโชว์ใดๆนะครับ นำเงินทั้งหมดจากการสร้างธุรกิจขึ้นมาเพื่อสร้างโรงเรือนสร้างที่อยู่ นะครับ บำรุงช้างที่เจ็บป่วยมาหรือว่าช้างแก่หรือว่าช้างเด็กที่ไม่ต้องการให้แสดงโชว์ นะครับ ก็ทุกอย่างเป็นเรื่องใหญ่ย่อมมีอุปสรรคปัญหาเสมอ แต่ให้ประชาชนคนไทยรับทราบไว้ณที่นี้ว่า เราไม่เคยย่อท้อเราตั้งใจเพื่อช้าง จนมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับทางศูนย์ช้างช้างทองคำก็คือ บังเกิดพ่อพลายเอกชัย นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ติดต่อได้ ศูนย์ เก้า สาม หก แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ครับ ไลน์สอบถามเส้นทางกันได้ครับ ครับ ขอบคุณมากๆครับ